คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ ถามว่า ผมสงสัยว่าหุ้นที่ไม่ปันผลเลย แบบนี้มูลค่าที่แท้จริงของมันคือยังไงกันแน่ ทำไมทั้งๆที่มันก็เป็นแค่กำไรที่บริษัททำได้ไม่ได้จ่ายออกมาทั้งหมด แต่เรากลับประเมินมูลค่าของเราเหมือนได้กำไรทั้งหมดนั้นมาด้วย
ครับ
และถ้าบริษัทนี้ไม่จ่ายปันผลไปตลอดหรือไม่ได้จ่ายทั้งหมดของกำไรที่ทำได้ และทำไมมันถึงสมเหตุสมผลที่เราจะให้มูลค่าเพิ่มขึ้นตามกำไรครับ หรือเรารอว่าวันหนึ่งสุดท้ายมันก็ต้องจ่ายปันผลทั้งหมดออกมาแน่ๆ
อ่ะโอเค
นี่ นั่นแหละ
นะตอบง่ายๆมากเลยครับคำถามคำถามข้อนี้ตอบง่ายนะครับ เอ่อบริษัทเนี่ยคำถามนะครับ บริษัททำกำไรได้จริงไหมคำถามแรก จริงใช่ไหมอ่าทำกำไรได้จริงๆนะ เช่น สมมุติว่าลงทุนไปเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ได้กำไรหนึ่งล้านบาทนะกำไรมาแล้วนะหนึ่งล้านบาทนะครับกำไรเสร็จปั๊บเนี่ยแต่บริษัทเนี่ยไม่จ่ายปันผลออกมาใช่ไหมไม่จ่ายปันผลออกมาคำถามคือแล้วเงินสดหนึ่งล้านเนี่ยที่ได้กำไรมาเพิ่มหนึ่งล้านเลยเนี่ยนะครับ มันไปที่ไหนครับ มันยังอยู่ในบริษัทใช่หรือไม่ พอมันอยู่ในบริษัท
ครับ
<coughs> ถามว่าตอนแรกอะครับ สมมุตินะครับ เงินลงทุนตอนแรกบริษัทนี้นะครับ ลงทุนตอนแรกเลยนะ ลงทุนไปสิบล้าน สมมุตินะครับ บริษัทตัวตัวบริษัทเองนะ บริษัทเนี่ยมีทุนจดทะเบียนอยู่สิบล้าน ลงทุนสิบล้าน ปีแรกได้กำไรหนึ่งล้านคำถามครับหนึ่งล้านเนี่ยไม่ได้จ่ายออกมาให้เราให้ผู้ถือหุ้น แต่เก็บเอาไว้ พี่ถามว่า และตอนนี้ทุนในบริษัทอ่ะจะมีเพิ่มขึ้นเป็นสิบเอ็ดล้าน หรือยังมีสิบล้านเท่าเดิมครับ
เพิ่ม
ก็ต้องเพิ่มดิอ่ะ
ครับ
คำถามแสดงว่าบริษัทเนี่ยมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจากสิบล้านเป็นสิบเอ็ดล้านใช่หรือไม่ครับ
ครับ ใช่
ใช่ไหม ถ้าบริษัทมีทรัพย์สินเพิ่มแล้วทำไมราคาหุ้นถึงไม่ควรเพิ่มล่ะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ
อืม
ปีที่สองครับทำกำไรได้อีกหนึ่งล้านครับ ไม่จ่ายปันผลอีกแล้วไอ้หนึ่งล้านที่สองเนี่ยก็เก็บเข้าไปอีกเป็นทุนอีกทรัพย์สินของบริษัทก็คือเงินสดอ่ะเพิ่มขึ้นอีกล้านหนึ่งแล้วเป็นสิบสองล้าน ปีที่สามครับสิบสามล้าน
อืม
ปีที่สี่สิบสี่ล้านปีที่ห้าสิบห้าล้าน
ครับ
ปีที่สิบครับยี่สิบล้าน บริษัทเนี่ยมีเงินสดมีทรัพย์สินนะรวมกันนะไม่ใช่สิบล้านแล้วนะยี่สิบล้านคำถามพี่ถามเบิร์ตราคาหุ้นถ้าไม่ขึ้นเลย
อืม
พี่ถามเบิร์ตนะ เบิร์ตเป็นเจ้าของบริษัทหนึ่งนะ เบิร์ตซื้อหุ้นบริษัทนี้สิบบาท
ครับ
เบิร์ตซื้อบริษัท A สิบบาท วันที่เบิร์ตซื้อเนี่ยนะครับบริษัทมีทรัพย์สินสิบล้านโอเคปะผ่านไปสิบปี บริษัทเนี่ยมีทรัพย์สินยี่สิบล้านคำถาม ถ้าเบิร์ตบอกว่าไอ้ถ้าน้องคนนี้บอกว่าราคาหุ้นจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงอ่าเพราะบริษัทเนี่ยไม่ได้จ่ายปันผลออกมาเลยใช่ไหมฮะพี่ถามว่าเบิร์ตงั้นปีที่สิบย้ำปีที่สิบพี่ขอซื้อเบิร์ตสิบบาทเบิร์ตขายไหมครับ
อืม ไม่ขาย
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ใช่เท่านั้นแล้วอะ <chuckles>
ใช่ เพราะทรัพย์สินน่ะมันเพิ่มขึ้นไง
อืม
จาก สิบ ล้านน่ะเป็น ยี่สิบ ล้าน ถูกไหมครับ นะ แต่ในทางกลับกันครับ ในทางกลับกัน ถ้าบริษัทมีกำไรปีแรกนะครับ และบริษัทเนี่ยจ่ายปันผล หนึ่ง ล้านออกมา ให้เบิร์ต ออกมาให้เบิร์ต เบิร์ตซื้อวันแรก สิบ บาทนะ สิบ บาทนะ ปีแรกบริษัทมีกำ กำไร จ่ายกำไรให้ปันผลหมดเลย ให้เบิร์ตหมดเลย ผ่านไป สิบ ปีครับ บริษัทเนี่ยจ่ายปันผลของกำไรเนี่ยออกหมดเลยทุกปีครับ ถามว่าในปีที่ สิบ เนี่ย ราคาหุ้นน่ะควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ บาทหรือ ยี่สิบ บาทครับ
เท่าเดิม สิบ บาท
ควรจะเป็น สิบ บาทเท่าเดิม เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยการที่จ่ายปันผลออกมาเนี่ยมันคือการเอาทรัพย์สินของบริษัทเนี่ยจ่ายออกมาจากบริษัทนะ
ครับ
งั้นคุณค่าของบริษัทเนี่ยลดลงนะครับ
อืม
คือทรัพย์สินลดลงไง พอทรัพย์สินลดลงปุ๊บราคาเหมาะสม ราคาเอ่อบริษัทเนี่ยก็ต้องลดลงไปด้วย ถูกต้องไหมฮะ เพราะเขาจ่ายมาเป็นรูปปันผลแล้วไงนะครับ
อืม อารมณ์เหมือนแบบมีร้านกาแฟ เขาจะขายร้านกาแฟกับร้านเปล่า ๆ กับอีกร้านหนึ่ง มีร้านเหมือนกัน แล้วมีเงินกองอยู่ข้างในด้วย เพราะมันได้กำไรสะสมมากองเอาไว้อยู่ในร้านด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
เราก็ต้องให้ราคา
ใช่ มีเงินในเก๊ะอะ
การซื้อร้านกาแฟไม่เท่ากัน
ใช่ ถูกต้อง
อืม
ใช่ครับ มีร้านกาแฟอยู่ สอง ร้าน ร้านหนึ่งเนี่ย <coughs> เก็บกำไรอะเข้ากระเป๋าตลอดเวลา อีกร้านหนึ่งเนี่ยเก็บกำไรไว้ในเก๊ะของร้านนั่นแหละ <coughs> มันก็มีทรัพย์สินเพิ่มไง ใช่ไหมครับ ครับ
อืม ก็คือเราให้ราคามากขึ้น เพราะมันมีเงินอยู่ในเก๊ะด้วยอะ แถมมาด้วยอะ
ใช่ใช่ ใช่
อา ประมาณนั้นนะครับ